สวัสดีค่ะจีนะคะ และเพจเทคนิคขายดี by The Princess of Sales นะคะ วันนี้นะจีจะมาให้เทคนิคก็คือว่าไลฟ์อย่างไรให้คนมาดูเราเยอะๆนะคะเนาะในการตลาดที่ตอนนี้นะคะ การแข่งขันสูงมากเลย คนแบบว่าเขาเรียกยังไงอะพร้อมทุกคนไลฟ์หมดนะคะนะไม่ว่าจะขายของขายสินค้าอะไรก็ตามนะคะจีจะมาให้เทคนิคที่ ลองเอาไปทำดูนะคะ เพื่อเพิ่มยอดไลฟ์ของคุณให้คนติดตามเยอะขึ้นนะคะ ข้อแรกก็คือว่าคุณจะต้องคุยเรื่องที่คนสนใจก่อนนะคะ ไม่ว่าจะไลฟ์ขายเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยบางทีลองดูนะ จีเคยไปฟังของบางฮาซันนะคะ ก่อนที่เขาจะไลฟ์แล้วมีคนสนใจอะตอนแรกเขาไลฟ์เขาก็คนดู 3 คน 5 คนถูกไหมคะเขาเล่าเรื่องผีนะตอนนั้นจีจำไม่ได้ว่าเขาขายสินค้าอะไรยังไม่ใช่อาหารทะเลหรอก แต่ว่าเขาไลฟ์เรื่องผี แล้วคนก็เข้ามาดูว่าเอ๊ะคนนี้พูดเรื่องอะไรวะ เหมือนกับดึงดูดให้คนมาสนใจก่อนแล้วก็ค่อยขายสินค้านะคะ มันก็เป็นเทคนิคที่ดีนะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณขายอย่างอื่นที่ไม่ใช่เสื้อผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณลองคิดว่าเอ๊ะคุณพูดเรื่องอะไรที่คนจะสนใจ บางทีจีไปดูใน Shopee ใน Lazada เวลาที่คนไลฟ์แล้วคุณสังเกตไหมว่ามีคนดูแค่ 3 คน 5 คน แล้วมันจะมีคนซื้อสินค้าคุณได้ยังไงอะคุณลองดูนะคะว่าพูดในเรื่องที่คนสนใจก่อน อาจจะเป็นเหตุบ้านการเมืองเรื่องหวย สมมติหวยใกล้จะออก หรือว่าใกล้จะวันคริสต์มาสแล้วคุยเรื่องคริสต์มาสใกล้จะวันปีใหม่คุยเรื่องวันปีใหม่คือพยายาม คุยอะไรก็ได้เพื่อดึงความสนใจคนเข้ามาก่อน ไม่ใช่มาถึงขายของเลยนะคะ มันก็จะทำให้เหมือนกับ คุณไม่แตกต่างนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเวลาไลฟ์นะคะ ในกรณีที่ถ้าคุณมีผู้ติดตามเยอะแล้วนะคะ เริ่มมีผู้ติดตามบ้างแล้วอะเวลาคุณสังเกตไหมเสน่ห์ของ คนที่ไลฟ์คือเวลาที่เราอ่านคอมเมนต์ถูกปะแล้วเราจำชื่อลูกค้าได้ เช่น คุณซีนิวสวัสดีค่ะ คุณส้มสวัสดีค่ะ การเรียกชื่อหรือว่าสมมุติอย่างของจีอย่างเงี้ย เวลาที่สอนนักเรียนเนี้ยค่ะ แล้วมีการเรียกชื่อเนี่ย นักเรียนเขาจะรู้สึกว่าเขาเป็นคนสำคัญนะ ลูกค้าเขาก็จะรู้สึกดีนะคะ เวลาที่เราเรียกชื่อเขา เพราะว่ามันสร้างความคุ้นเคย แล้วเราที่สำคัญคือเราต้องพยายามอ่านชื่อลูกค้าให้ถูกต้องนะคะ อย่าอ่านผิด เพราะว่ามัน การถ้าอ่านชื่อไม่ถูกเราก็ขออภัยเขาไว้ก่อน บางคนชื่ออ่านยากนะคะ แต่ว่าพยายามเรียกชื่อลูกค้าบ่อยๆมันจะสร้างความคุ้นเคยและทำให้ลูกค้าเขา happy กับเรานะคะนะแล้วก็ข้อที่ 3 คือ ยิ้มนะคะ การ present นะบางทีคุณคือเดี๋ยวนี้จีเห็นนะการขายการไลฟ์เนี่ยคนจะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นใช่ไหมคะแบบว่าพูดคำหยาบอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆจีจะบอกว่าเราเป็นแม่ค้าสาย clean ได้ คือจีจะบอกว่า ไม่ได้จะบอกว่าให้ทุกคนแบบเกรี้ยวกราดหรือว่าพูด คำหยาบทุกคน เพราะว่าบางคนไม่ใช่สไตล์เขาไงบางคนตัวตนเขาไม่ใช่อย่างนั้น แต่เทคนิคข้อ 3 ที่จะบอกก็คือว่าเวลาคุณไลฟ์หรือคุณทำอะไรให้คุณเป็นตัวของตัวเอง คุณพูดคุณเห็นอย่างบางฮาซัน หรือพิมรี่พาย หรือเอมตามใจตุ๊ดหรือใครก็ตามที่เป็นแบบไอคอนน่ะเป็นไอคอนที่เป็นเขาอินฟลูเอนเซอร์รุ่นใหม่ๆเนี่ยสังเกตว่าเขามีความเป็นตัวของตัวเองได้โดยที่บางทีไม่จำเป็นต้องพูดคำหยาบคายเสมอไปก็ได้ เพราะว่าจริงๆจะบอกอย่างนี้นะคะ การที่เรา เป็นแม่ค้าเกรี้ยวกราดนะในไลฟ์นะ บางทีแรกๆอ่ะมันอาจจะดูตลกมันคนดูก็ชอบดี แต่ว่าถ้าบางทีแบบลูกค้าบางคนเขาซื้อของคุณนะคะ อย่างพิมรี่พายที่สังเกตนะแบบว่า เขาจะแบบว่าแบบเกรี้ยวกราดใช่ไหมคนจะชอบจีก็จะเข้าไปดูนะคะ แต่ว่าพอหลังๆบางทีลูกค้าถามหาจะซื้ออย่างเงี้ย แล้วก็เหมือนกับ ด่าลูกค้าหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีมันอาจจะทำให้คุณเสียลูกค้าได้นะคะ มันเป็นดาบสองคมนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจีถึงบอกว่าเราการที่เราจะไลฟ์และให้มีคนติดตามเนี่ย เราจะต้องค่อนข้างที่จะเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็จำชื่อลูกค้าให้ได้ แล้วก็พูดในสิ่งที่ลูกค้าสนใจ มันจะช่วยดึงความสนใจมาได้นะคะนะหวังว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพจนะคะ มีความรู้ดีๆมากมายในนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ